จากวันนั้น
จึงมีความจำเป็นต้องเข้ายึดอำนาจ
จึงมีความจำเป็นต้องเข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศ
ถึงวันนี้ ล้มเลือกตั้ง
ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งพี่น้องครับ
ยึดอำนาจรัฐประหาร ยุบพรรคแล้วยุบพรรคอีก
สั่งยุบพรรคไทยรักไทย
ให้ยุบพรรคพลังประชาชน
ที่ให้ยุบพรรคไทยรักษาชาติ
ยุบพรรคอนาคตใหม่
ดำเนินคดี จากวันนั้น
จึงมีความจำเป็นต้องเข้ายึดอำนาจ
จึงมีความจำเป็นต้องเข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศ
ถึงวันนี้ ล้มเลือกตั้ง
ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งพี่น้องครับ
ยึดอำนาจรัฐประหาร ยุบพรรคแล้วยุบพรรคอีก
สั่งยุบพรรคไทยรักไทย
ให้ยุบพรรคพลังประชาชน
ที่ให้ยุบพรรคไทยรักษาชาติ
ยุบพรรคอนาคตใหม่
ดำเนินคดีตัดสิทธิผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
และตัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรค 10 ปี
ทำลายกระบวนการยุติธรรม บังคับใช้กฎหมายหลายมาตรฐาน
มันคือแป้ง
จับกุมคุมขังผู้ออกมาต่อต้าน ปิดกั้นสื่อ
ระงับการออกอากาศ Voice TV เป็นเวลา 15 วัน
ล้อมปราบประชาชน เขียนรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจ ตั้งพวกพ้องเป็นสวสภครองประเทศ
ปรีชา จันทร์โอชา
พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาครับ
พอกันที 14 ปีของระบอบกินคน สูบเลือด สูบเนื้อประชาชน ทำลายทุกอย่าง เพื่อให้คนไม่กี่คนไม่กี่ตระกูลได้ครองอำนาจ ให้มันจบที่รุ่นเรา 19 กันยายนนี้ที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์